ยินดีต้อนรับแฟนๆเกม Godzilla Battle Line แล้วก็แฟนๆหนัง Godzilla ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เข้าสู่ EP ที่ 3 แล้วเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการอัพเลเวลตัวละครนั้นอัพยังไงบ้าง แล้วก็ตัวละครนี้เราหาจากที่ไหนกันบ้าง นะ ว่ามันจะมีวิธีหาตัวละครยังไง หาจากไหน โอเค ไปดูกันเลยครับ ก็เข้าสู่ หน้าจอหลักแล้วนะ วิธีหาตัวละครสายฟรีก่อนก็แล้วกัน วิธีแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่ map นะครับ ทางมุมขวาล่างนะ ตรงนี้เลยกดเข้าไป เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะมี map ทั้งหมด 3 สี 4 สีนะครับผม ก็จะมี map สีทอง แล้วก็ map สีเงิน แล้วก็ map สีขาว แล้วก็ map สีน้ำตาลนะ อันนี้ ซึ่งแต่ละ map ก็จะใช้เวลาเปิดต่างกันไป อย่าง map สีทองที่ผมกำลังเปิดอยู่เนี่ยใช้เวลาเปิดถึง 12 ชั่วโมงเลยนะ ส่วน map สีน้ำตาลก็จะใช้เวลาเปิด 6 ชั่วโมง แล้วก็ map สีขาวก็จะใช้เวลาเปิด 3 ชั่วโมง แล้วก็สีเงินก็จะใช้เวลาเปิด 9 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมี map ที่เป็นสีรุ้งด้วยนะครับ ก็อันนั้นรู้สึกจะเปิด 18 ชั่วโมงนะ แล้วก็จะมีคำถามต่อว่า อ้าวแล้ว map หามาจากไหน map เข้าหาจากนี่เลย Rank Battle นะครับ เมื่อเราชนะ Rank Battle เนี่ยเราจะได้ map แบบสุ่มนะ ว่าเราจะได้แบบไหน ซึ่งก็จะเก็บได้สูงสุด 6 อัน ถ้าเราในกรณีที่เราไม่เติมนะครับผม ซึ่งผมก็ว่า 6 อันก็เต็มที่แล้วเพราะแต่ละ map ใช้เวลาเปิด ยิ่งเราได้ map รุ้งเนี่ยจะใช้เวลาเปิดนานมากๆนะถึง 18 ชั่วโมง แต่ map รุ้งจะได้ตัวละครที่เป็น 4 ดาวแน่ๆนะครับตัวหนึ่ง ส่วน map อื่นเนี่ยก็มีโอกาสได้ ตัวละคร 4 ดาวเหมือนกันนะ แต่โอกาสก็จะยาก ยิ่งเป็นสีที่ว่า น้อยกว่าทองเนี่ยก็จะได้ลงมาเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ต่ำลงมา แต่ก็จะได้ตัวละครที่เป็น 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาว แล้วแต่ดวงของผู้เล่นเลยนะครับผมแล้วเราก็เอา ตัวละครที่เราเปิดได้เนี่ยเอามาอัพเลเวลที่เรามีอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีที่ 2 กันเลย วิธีที่ 2 เนี่ย เราจะได้จากอีเวนต์นะ ทางด้านขวามือล่างสุดนะครับผมกดเข้าไป เมื่อเข้าอีเวนต์มาแล้วให้เข้าไปเล่นกิจกรรมก่อนนะ กด destroy all นะครับผมเข้าไปเล่นในกิจกรรมก็จะมาดูกันว่าเนี่ยจะ drop ชิ้นส่วนใช้อัพตัวละครเลเวล 4 ดาวของเรานะ แล้วก็จะมี drop เพชร drop เหรียญกิจกรรม รวมไปถึง drop monster ด้วยนะเนี่ยจะเป็น drop คิงกิโดล่านะครับผม 4 ดาว ก็คือจะได้ฟรีๆเลยนะครับผมแค่เข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ เคลียร์กิจกรรมให้ครบนะครับผม เล่นกิจกรรมเสร็จแล้วเข้าที่ Exchange นะครับ เดี๋ยวผมจะแลกของในกิจกรรมให้ดูกัน มาดูกันว่ากิจกรรม King Ghidorah นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะดูนะครับ จะมีตัว King Ghidorah มี ชินก็อดซิลล่านะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วกาชา5ใบ นะครับผมจะแลกเป็นอันนี้ก่อนนะที่อัปเกรด4ดาวนะครับผมอัปเกรดตัวละคร4ดาวได้1เลเวลฟรีๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวไหนก็ได้นะอันเมื่อกี้ที่ผมแลกอ่ะแล้วก็ผมจะซื้อเป็นตัว เดสกีโดล่านะครับผมเอามาเป็น leader นะเราก็จะมาดูกัน ก็จะได้เป็นเดสกีโดล่ามานะครับเป็นตัวละคร4ดาวนะได้มาฟรีๆเลยนะแค่เอาแต้มกิจกรรมมาแลก 1,500 แต้มนะครับผม ก็ได้แล้ว แล้วก็ เราจะแลกคิงกิโดล่าอีก1ตัวนะครับผมใช้แต้มอีก 1,000 ก็มาดูกัน ถ้าได้เป็นลักษณะสีทองหรือเป็น map มืดนะครับจะได้ตัวละคร4ดาวชัวร์ๆก็จะได้เป็นคิงกิโดล่ามานะครับผม เราก็จะได้เงินได้อะไรมาด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาอัพตัวละครได้เลย นะครับผม กดเข้าที่ทีมนะฮะ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราได้มาเดสกิโดล่านะครับผมกดไปที่อัปเกรดเลย นะครับผม ก็จะเป็นเลเวล2นะครับผม stack ก็จะเพิ่มขึ้นมา900เลยนะถ้าเป็นเลือด leader นะครับผมไปดูคิงกิโดล่ากันอีกตัวหนึ่งที่ผมเปิดได้ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอโอเคเจอแล้ว อ๋ออันนี้เป็นโลแดนนะผมยังไม่ได้อัพนะ ได้ตัวมาแล้วแต่ลืมโอเคอัพเป็นเลเวล3 stack ขึ้นมา200นะ โอเคเป็นคิงกิโดล่าอัปเกรดไปฮะเป็นเลเวล9นะครับผม เลือดเพิ่มมาแค่186เองนะ สังเกตดู stack เพิ่มน้อยมากนะครับ บางทีก็อาจจะไม่คุ้มแต่ก็อัพเลเวลไว้ไปก่อนนะครับมันได้มาฟรี นะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยผมขอแนะนำให้อัพแค่เลเวล5ก็พอแล้วนะครับเพราะ stack จะขึ้นสูงมากนะครับขึ้นที 600-700 นะครับบางตัวขึ้นเกือบพันเลยนะ พออัพเลเวล6ขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มลด stack แล้วก็อาจจะเหลือเพิ่มมาแค่200-300นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต้มกิจกรรมอีกแบบหนึ่งเป็นแบบยากกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Exchange อีกทีหนึ่งนะครับผม สังเกตดูนะ นี่เลยมันจะมีแต้มสีแดงด้วยนะครับสีน้ำเงินเมื่อกี้เราใช้ไป แต่อันนี้จะเป็นสีแดงก็คือใช้แต้มสีแดงในการแลกนะครับแต้มสีแดงเนี่ยเราได้จากการผ่าน quest ระดับยากนะ แต่ว่าไออันที่ว่าอัพใช้อัพเลเวลอ่ะผมแลกไปแล้ว นะครับผมไม่มีให้ดูนะอันเนี้ย จริงๆผมพยายามไปค้นแล้วแต่มันไม่มีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า กิจกรรมยากนะครับผมเล่นจากตรงไหนนี่เลยนะครับผมกดเข้าไปที่ EX นะครับผมเล่นไปแล้วนะวันนี้ วันหนึ่งจะเล่นได้รอบหนึ่งนะครับผม ในทุกๆวันส่วนกิจกรรมธรรมดาวันหนึ่งเราจะเล่นได้4ครั้งนะ ก็ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีที่ 3 กันนะครับ ว่าเราจะหา ตัวละครหาอัพได้จากไหนอีกได้บ้างนะครับ มาวิธีต่อไปกันเลยนะครับ วิธีต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสายฟรีเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง วิธีนี้เราจะใช้แต้มเพื่อนในการแลกนะครับ กดเข้าไปที่ โทโมนาชินะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ มาเสร็จแล้วก็ไป add เพื่อนให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดส่งของขวัญกันไปส่งของขวัญกันมานะ มันก็จะได้แต้ม วันหนึ่งก็ประมาณ 10-20 แต้มอยู่นะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆพวกนี้เราสามารถเก็บไว้เพื่อไปแลกชิ้นส่วนในการอัปเกรดตัวละครเราได้ จากนั้นกดเข้าไปที่ shop นะ โอเค เสร็จแล้วเลือกไปที่หัวข้อ Exchange เนี่ย เราจะใช้แต้มเพื่อนในการแลก ใช้ 300 แต้มนะครับ แล้วจะได้ชิ้นส่วนในการอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยมา 2 ชิ้นส่วนนะ ก็ ใช้ 300 แต้มนะครับ แลกได้แค่ 2 ครั้งนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นอันใหญ่ใช้ 10,000 แต้มเลยนะ ส่วนการ์ด เราก็แลกได้นะ แต่ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาไปแลกพวก ชิ้นส่วนในการอัพการ์ดก็ได้ ทีนี้พอแลกชิ้นส่วนมาแล้วให้กดเข้าไปดูที่ใน deck ของเรานะ เลือกไปที่ Battle Price นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ Forget Match Trade นะครับผม เราก็จะมาดูกัน ชิ้นส่วนตอนนี้ผมมี 34 อันนะ เต็ม 50 เราต้องมีครบ 50 ก่อนนะครับ ถึงจะแลกได้ นะครับ เนี่ยผมขาดอีก 16 อันนะ ถึงจะแลกเป็นไอตัวอัปเกรดเลเวลได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งวิธีที่ได้ง่าย ๆนะครับ ได้ทุกวันขอแค่เข้าเกม เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่รางวัล login นะ นี่เลยแค่เข้าเกมมา login นะครับ ก็จะได้ของได้อันนี้เป็น map นะ ที่เรามีโอกาสได้ก็ซิล่าได้ ตัวละครใหม่นะครับผมจะมีทั้งตัวละครมีเพชรมีชิ้นส่วนให้เรานะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะได้เหมือนกันเผลอๆได้เยอะกว่าผมด้วย นะ ก็ลองไปเล่นกันดู ช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิด map ให้ดูนะครับผมเป็น map สีน้ำตาลนะ ที่ใช้เวลาเปิด 6 ชั่วโมงนั่นเองพอครบแล้วก็เปิด map ก็ น่าจะได้ของเกลือนะครับผมถ้ามาอย่างนี้ไม่มีทองไม่มืดนะครับผม ก็ เรียบร้อยได้เกลือนะฮะ ถ้าไม่เห็นทองนี่ทำใจได้เลยว่าเกลือแน่ๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปสำหรับการหาของนะครับผมว่าจะหาตัวละครได้จากไหนอีกนะครับ วิธีต่อไปก็คือหาจากร้านค้านะครับ เข้าไปที่ Day นะ สังเกตดูจะมีตัวละครแล้วก็จะมีเงินแล้วก็เพชรให้รับด้วยนะครับ กดรับทุกวันนะ แล้วก็มีตัวละคร 5 ดาววันนี้ก็จะเป็นก็ซิล่ากินซ่าแต่ตัวละคร 4 ดาวเนี่ยไม่ได้มาทุกวันนะ นี่เลย นะครับผมก็กดซื้อมาเลย 25,000นะครับ เก็บเงินไว้ด้วยนะเผื่อบางวันเราเจอตัว 4 ดาวนะ แล้วก็จะมีเมกากอซิล่าแล้วก็ตัวละคร1ดาว2ดาวสุ่มนะมันจะสุ่มมาทุกวัน นะครับผมเรามาอัพตัวกันดีกว่า กอซิล่ากินซ่าอยู่ไหนเนี่ย อัพไปตอนนี้เลเวล5อัพเป็นเลเวล6มาดู stat กันนะครับ ขึ้นมา95เองนะเลือด95 damage 21ถือว่าน้อยมากนะ ผมว่าเอาแค่เลเวล5ก็พอแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ ผมว่าเลเวล6มัน stack เริ่มน้อยแล้ว นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลย โอเคเราไปดูวิธีสุดท้ายกันนะครับวิธีการหาตัว วิธีนี้สายฟรีนี่คือข้ามได้เลยนะครับผมเพราะจะเป็นการเติมเงินและ พวกของที่อยู่ในแพ็คนี้ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ดีกว่าจะใช้เพชรเติมทั้งหมดเลยนะในการซื้ออย่างอันนี้เนี่ยจะได้ที่อัพเลเวลมา1อันฟรีๆแล้วก็ได้เงินมาอีก10,000เอ้ยไม่ฟรีสิต้องใช้ 3,000 เพชรแล้วเป็น 3,000 เพชรเติมด้วย และเนี่ยก็ไล่ดูเอานะครับจะมี แพ็คโปรโมชั่นหน้าแรกนะครับจะอยู่หน้าแรก แพ็คไหนที่น่าสนใจอย่างแพ็คนี้800 บาทนะครับผม ก็มีเพชรมีตัว ก็แล้วแต่ไปเลือกกันได้เลยสำหรับสายเติมนะสำหรับผมก็ ขอ เก็บไว้ก่อนยังไม่เติมดีกว่าโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะได้อะไรกันบ้างนะเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาเสนอละกันว่าโปรไหนที่เหมาะสำหรับคนที่เติมน้อยไม่ได้เติมหนักนะครับผมเติมแบบผ่านๆรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็กิจกรรม King Ghidorah ใกล้หมดแล้วนะครับยังไงมือใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งมาเล่นยังไงก็รีบๆไปทำกิจกรรมกันนะเดี๋ยวกิจกรรมจะหมดซะก่อนยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับผมเพื่อ EP ถัดไปจะได้มาเร็วขึ้นนิดนึงโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรสอนแล้วยังไงก็บายบายลาก่อนเจอกันคลิปหน้า